วันนี้เราจะมาแนะนำ Form E Form E คืออะไร ทำไมถึงสามารถลดหย่อนภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนได้ วันนี้ VIPCARGO88 จะมาบอกค่ะ Form E คือหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าที่ผลิตและส่งออกจากสมาชิกประเทศในเขตการค้าเสรี อาเซียน จีน เอ ซี เอฟ ที เอ อาเซียน China Free Trade Area โดยผ่านเกณฑ์ถิ่นกำเนิดและได้รับถิ่นกำเนิดภายใต้ เอ ซี เอฟ ที เอ ทำให้สินค้าหลายตัวได้รับการลดหย่อนภาษีนำเข้า ซึ่งอาจลดลงเหลือถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ใช่สินค้าทุกประเภทที่จะลดหย่อนภาษีได้ขึ้นอยู่กับประเภทสินค้าที่ระบุในข้อตกลง เอ ซี เอฟ ที เอ สิ่งสำคัญก็คือรายละเอียดของเอกสารการนำเข้าส่งออกทั้งหมดจะต้องตรงกันทุกตัวอักษร ไม่ว่าจะเป็น Bill of Lading Commercial Invoice Packing List ที่อยู่ผู้นำเข้าส่งออกลำดับสินค้า เครื่องหมายและเลขที่บนหีบห่อจำนวนสินค้าและชนิดของสินค้ารวมถึงรหัสพิกัดสินค้า เอช เอส Code ถิ่นกำเนิดสินค้า และน้ำหนักรวม Gross Weight เลขที่และวันที่ของ Invoice ก็ต้องถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากข้อมูลใน Form E ไม่ตรงกับข้อมูลในเอกสารที่ยืนยันประกอบควบคู่กัน เจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ Form E และไม่อนุญาตให้ลดหย่อนภาษีอากรสำหรับสินค้านำเข้าได้ ดังนั้นเรื่องข้อมูลของเอกสารต่างๆ นับว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ในการจัดทำเอกสาร Form E และเอกสาร Form E นั้นจะต้องจัดพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น และมีอายุ หนึ่ง ปีนับจากวันที่ออกหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้า ต้องการจัดทำเอกสาร Form E ปรึกษาเรา VIPCARGO88 รับนำเข้าสินค้าจากจีนแบบครบวงจร